สวัสดีค่ะ เราจะ พาไปดูแปลงทดลองในกระถางกันแล้วก็ตัด ชำตามไปดูกันเลยค่ะ
ถ้ากี่เปอร์เซ็นต์มันได้กี่เปอร์เซ็นต์พูดถึงว่าถ้าร้อยมันให้ขนาด
ครู
ก็หมายแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
แปดสิบเลยเหรอโอ้โห
ใช่แล้ว
อันนี้อันนี้ครูสอนขับรถเหรอ
นี่แหละกูสอนเลยเนี่ยแหละ
กูสอน
ครูนะครู
ครูสอน
โอเค
เราเราไม่ตอบ
ไป
อ่า คุยที่นั่นไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เฮ้ยไม้โม้แล้วไปไงเนี่ย
เดี๋ยวไป
หมายอะไร
ไม่ปอง
ตัดมันสำปะหลังเป็นพืชอาหารสัตว์
พันธุ์อะไรอะคะ
เป็นลูกผสม หลายอย่าง
อืมอย่างไรบ้างเช่นอาทิ
อันไหนที่อันไหนที่ทนแล้งมันก็จะทนอันไหนที่ทนแล้งก็จะตาย
เออ <laughs> อันนี้ในหลักวิชาการเหรอ
ใช่แล้ว
อันไหนที่จะทนแล้งก็ทน ไหนไม่ทนก็คือตาย
ใช่แล้ว
อ๋อ อันนี้เราจะเอาไปทำท่อนพันธุ์ เอาไปขยายต่างจังหวัด ดูซิว่า มันจะ
พื้นที่แต่ละอย่างแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ
อ่า มันจะได้ผลไหม
อันนี้คือหัวมัน
เดี๋ยว
เนี่ย
ไหนหัวคะ เอาไม่ใช่หาง
มันก็เหมือนหางแล้ว
ฮะ ไหนอู้ร้อนมาก
อันนี้คือทน
อู้
เนี่ย
ตรงนี้แป้งมันจะดีไหม มันติด
น่าจะดีนะเพราะว่ามันโดนแดดแล้วมันมันขาว
เหรอ
อืมแต่ถ้าไม่ดีมันจะออกเหลือง
อ๋อ
เนี่ยวิชาการกูก็เป็น นี่คือ
อันนี้พี่เขาเป็น ผู้ดูแลอยู่ อะไรนะพี่โน้ตำแหน่งอะไรนะ
เจ้าพนักงานการเกษตร
เจ้าพนักงานการเกษตร เกษตร เกษตรดูหน้านะคะ เกษตรมาก
กระเป๋ากู ไม่
นี่คือพระเอกประจำสำนัก
คือระยอง
ระยองฮิ
อะไรอะไรปะเนี่ย
ตัดเลยค่ะ เอ้ย
อ้าวเชี่ยความผิด
อุ้ยตัดตัดแบบ แบบขยายพันธุ์นะอาจารย์
เดี๋ยวฟันผิด
โอ้โห แลมโบ้ค่ะ เมื่อเช้าว่าจะซื้อเงาะมาฝาก
โอ้โห แล้วไง
ห้ากิโลอ่ะพี่นุ
เงาะบ้าอะไรห้ากิโล
เอาก็เงาะห้าโลไง ห้ากิโลร้อยอ่ะ
เงาะเน่าห้ากิโลร้อยเลย
<laughs> อะไรนะ
เงาะเน่าอ่ะ
ไม่เอามาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ฮะพี่
เพราะอะไร
ที่ไม่เอามาเนี่ยเพราะว่ามันห้ากิโลมัน มันไกล เอามาไม่ไหว
บ้านกูอยู่ สามสิบโลยังมาได้เลย
ห้าโลมาไม่ได้
เออ
มันไกล หยอกนะหยอก นี่นะคะ เอ้ย ตำแหน่งอะไรนะลืมละ เจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงาน การเกษตร
มันเหมาะกับพี่มากเลยอะเจ้าพนักงานเกษตรเนี่ย นามเขามีชื่อว่านายอนุชา
โอ้โหเอาชื่อดิเอาชื่อดิ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพี่ บิ๊กฟุต เขาหน้าโหดแต่เขาเป็นคนตลก
จริงเหรอ
เอาให้เยอะที่สุดนะอาจารย์
แต่พอหน้าฝนมันก็แตกใหม่
อืม ถ้าไปเราไปปลูกแล้วหัวมันขนาดนี้จะจะกลับกลับมาเลี้ยงเงาะสัก สิบโลห้าโล
พอแล้วห้าโลนี่ยาซื้อมาเลยฮะนี่จะสิบโล
ห้าโล สิบโลก็เอามาได้พี่ อันนี้เขาก็จะเป็นดาราประจำช่องอ่า ตีน้อยตีบาว Official ด้วยอีกหนึ่งท่าน
นี่ไม่อยู่ช่องหมาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นช่องที่ทั่วไปมีทั้งไม่มีสาระเลย
อืม
เออแล้วก็มีทั้งหมาทั้งคนมีทุกสรรพสัตว์อ่ะ
หาสาระไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่มีค่ะมีทุกสรรพสัตว์ แล้ว แล้วแต่จะถ่ายอะไรก็ถ่ายอย่างเงี้ย
เอาอะไรอีกอ่ะ
ก็นั่นแหละพันธุ์นั้นอ่ะมันคือพันธุ์อะไร
เฮ้ยพันนี้พันนู้น พันนู้นหัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อ่าอาหารสัตว์เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่แล้วอาหารสัตว์เหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับ การปรับปรุงพันธุ์แต่ละสายพันธุ์
อืม อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรพี่รู้ไหม มันมันเป็นพันธุ์ผสมฮะ
อันนี้ ใช่พันธุ์ผสมของปีห้าแปด
แต่ต้องไปดูในใน
ลูกผสม
ในบันทึกว่ามันคือลูกผสมของอะไรแต่ตอนนี้จำชื่อไม่ได้
ใช่เพราะไอ้พันธุ์คืออะไร ก็ไม่เอาไป
เอาเอาค่ะเอาเอา
นะ ไม่เอาหัวนู้นนะ
อันไหนก็ได้ที่แบบว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ดีอะ
เฮ้ยหัวนี้หัวใหญ่
แปลงมัน ก็จะมีพี่เขาช่วย
นี่ก็ลูกผสม
ช่วยตัด
ลูกผสมปีห้าแปดเหมือนกัน
อ๋อ ต้องไปดูในบันทึก
แต่นี้หัวดีกว่า
หัวดีกว่า แล้วเมื่อเมื่อกี้กับ กับ พันเนี้ย อันไหนดีกว่ากันพี่
มันนู้นดีกว่า อันนี้ตัดไปแล้วหรือยังไง
เออ
หรือยังไม่ได้ตัด ไอตัวไหน ไอตัวที่ตัดแล้วหรือยังไม่ได้ตัด
ไอไอที่ตัดแล้วกับตัวเนี้ย
ที่ดีกว่า ตัวนู้นดีกว่าเพราะตัวนั้นเป็นเป็นเป็นตัวสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์มันเลยไม่ได้ผสม
เออ เป็นพ่อเป็นแม่
ใช่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อหรือเป็นแม่
แต่ถ้าผสมก็อาจจะ จะดีก็ได้นะพี่ลองดู
อาจจะได้ ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้
อืม
แต่นี้มันจะวางไม่ได้เลย อันนี้มันต้องไปทำเลยอ่ะ
ไหน
อืมมันก็มันอ่อน
ไม่ดิเอาเอาเอานู่นดิท่อนพันธุ์ที่มัน
เนี่ยแล้วใครหักไว้เนี่ย
ไม่รู้ พี่เอาท่อนพันธุ์ที่มันมันขยายพันธุ์ได้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันเล็กเกินไปที่จะเอาไปขยายพันธุ์ พี่เขาพี่โนะชื่อพี่โนะนะคะ ฝาก กดติดตามให้หน่อย ช่องตี๋บาว Official แล้วก็คลิปต่อไป จะนำเสนอการปลูกการขยายพันธุ์ในแปลงมัน ที่แท้จริง ว่า มันจะร้อนและทุกข์ทรมานแค่ไหนกับแสงแดด แล้วก็การเจริญเติบโตเราจะถ่ายให้ดูว่า ไอ้สองสายพันธุ์เนี้ยอันไหนดีกว่ากัน เผื่อมีใครสนใจ จะจะแจกให้ น้องบาวน้องตีเอาไว้คลิปคลิปหน้า ว่าตีบาวเขาจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อันนี้เป็นพี่นุ
ชีวิตกูเข้า
บิ๊กฟุต
เข้ากล้อง ช่องหมา ชีวิต
ไม่ใช่ช่องหมา
ก็ตีบาวไงตีบาว
มัน ตีบาว Official มันคือ มันคือช่องทั่วไปพี่มี
อืม
ทั่วไปมีทั้งเกษตรมีทั้งตลก
อ๋อ
มีทั้ง
รวบรวม
เอ่อไร้สาระไม่เป็นสาระมั่ง มีทุกอย่างที่จะอยากจะถ่ายอ่ะ ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่มัน
ตั้งกองตรงนี้แหละเก็บไป
<laughs> อันนี้ก็จะเสียบไว้ก่อน ก่อนไป อันนี้เราตัดแล้วเพื่อให้มันแตกขึ้นมาใหม่ แล้วจะได้เอายอด เอาต้นพันธุ์ใหม่ ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้มันแก่แล้วมันเป็นปีแล้ว
น่าจะสองปี
สองปีแต่จริงๆมันไม่รู้จะทำพันธุ์ดีเปล่าแล้วมันอายุเกินอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องลองดูอะเพราะลูกผสมเอตอนนี้น่าน่าไม่ใช่ลูกผสมไง มันน่าจะ สายพันธุ์มันน่าจะนิ่ง แต่ถ้าลูกผสมไปแล้วอ่ะมันจะไม่นิ่ง
อ่า
แล้วก็การปรับปรุงพันธุ์
อันนี้พี่เป็นคนปรับปรุงเองหรือว่าไง พี่นุ
ทางทางศูนย์เขาปรับ
เข้าห้องทดลองเองไง
ทางศูนย์เขาปรับปรุงพันธุ์มาให้แล้วเราก็ มาต่อยอด
มาตรวจ
ใช่
อ๋อ ว่าเหมือนพ่อเหมือนลูกเอ้ยเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหม
ใช่ ว่าไหนจะดีกว่ากัน
นี่แหละเดี๋ยวจะไปทดลองให้แปลงจริง น่าสงสาร แกคงร้อน
เมื่อไหร่มึงจะวางมือถือแล้วมึงมาช่วยกูเนี่ย
ไม่วาง โอเค เดี๋ยว ชัน ไว้เพื่อตอนเคลื่อนย้ายขนส่ง ก็จะทำประมาณนี้คร่าวๆก่อน